กลับมาอีกครั้งเป็นยังไงบ้างคะลูก
ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าผ่านไปสำหรับไมร่า 8 ปีก็คือลุ้นมากว่าเราจะได้กลับมาพากย์อีกไหม ก็คือดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้โอกาสมาพากย์โมอาน่าอีกครั้งค่ะ
ผ่านไปหลายปีเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา ในการกลับมาเป็นโมอาน่าอีกครั้ง
ค่ะ ก็หลายปีก็คือก็ไปอยู่อเมริกาทำงานที่นู่นก็คือไม่ได้คิดเลยค่ะว่าเราจะได้กลับมาเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีภาค2แล้วก็พอได้ยินว่ามีภาค2ก็แบบลุ้นว่าเฮ้ยเขาจะใช้คนเดิมเปล่าเขาจะเรียกเราเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออ
ก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาค่ะ
เห็นว่าได้ดูหนังก่อนเพื่อนด้วยเพราะว่าเป็นคนพากย์
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ คือพูดตรงๆเลยนะคะ คือเรารู้สึกว่าเรื่องแรกจะเป็นเรื่องที่แบบดีที่สุดมันที่สุดเสมอ แต่คือเรื่องโมอาน่า2ภาค2คือดีจริงๆค่ะ มันจริงๆ คือผจญภัยอันตราย แล้วก็คือมีความพัฒนาของตัวละครด้วยค่ะ เพราะเขาก็โตขึ้น3ปีอะไรเนี้ย ก็รู้สึกว่าเราก็อินไปกับเขา แล้วก็สนุกจริงๆค่ะ ภาพสวยมากค่ะ ต้องไปดูในโรงนะคะ
แต่เดี๋ยวมันทำให้การพากย์มันยากขึ้นไหมสำหรับเรา
ก็รู้สึกว่าคงจริงๆเราก็ไม่ยากนะไม่ยากขึ้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาโตขึ้นแล้วก็เราก็โตขึ้นเยอะไปกว่าเขาอีกค่ะ ก็รู้สึกว่าคือเหมือนเราโตมาด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็เราก็มาพากย์แบบ ก็รู้สึกว่าเสียงเราก็แบบเปลี่ยนนิดนึงเขาเสียงเขาก็เปลี่ยนนิดนึงเพราะเราก็โตขึ้นทั้งคู่ใช่ค่ะใช่
โตขึ้นเหมือนกัน อ๋อเราก็โตไปด้วยกันกับเขาเลย
แบบนั้นเลยละค่ะ
เหมือนแฟนๆก็ยังจดจำเราในฐานะนี้ด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าแฟนๆ คนไทยก็จะจำไมร่ายังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นโมอาน่าหรือว่าเด็กกว่านั้นก็ตาม ก็รู้สึกว่ากลับมาทีนี้ก็แบบดีใจที่แบบได้แบบ intro ตัวเองแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะไรเนี้ยค่ะ ก็ดีใจอะค่ะ
เรื่องนี้เขาเรียกว่า เราได้ดูแล้ว spoil แฟนๆหน่อยว่ามันจะแบบมันต้องแบบว่าจับตาดูอะไรตรงไหนยังไงบ้างไหมคะ
ก็ นอกจากภาพที่แบบสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมคะ ก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นรู้สึกว่าเรื่องแรกจะเป็นแบบโมอาน่าผจญภัยเดี่ยว แบบเน็ตเน็ตกับเมาอีกบ้างอะไรแบบนี้ แต่ว่าเรื่องนี้จะมีลูกเรือเพิ่มขึ้นอีก3คนพัวน้องพัวกับเฮเฮก็มาลงเรือด้วยเมาอีกก็กลับมาก็รู้สึกว่าจะมีแบบผองเพื่อนแล้วก็จะสนุกแล้วก็มันกว่าเดิม เพราะว่าไม่ได้คุยกับตัวเองค่ะ คุยกับคนค่ะ
คนให้คุยด้วยแล้ว
มีคนได้ ไม่ได้คุยกับไก่อย่างเดียวนะคะ คุยกับคนด้วยค่ะ ก็สนุกขึ้นเยอะค่ะ
แล้วก็มีเพลงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เพลงก็เป็นเพลงที่ Beyond ไกลโพ้นใช่ไหมคะ คือไมร่าฟังรอบแรกคือติดหูเลยค่ะ คือรู้สึกว่าเพราะมาก แล้วก็เพลงอื่นๆในเรื่องที่เรายังไม่ได้ฟังเหมือนกัน ก็เป็นเพลงที่สนุก แล้วก็ไพเราะ แล้วก็มันจริงๆค่ะ คือ ฟินค่ะ ปังค่ะ
งั้นโอเคงั้นฝากแฟนไปรอชมทั้งเพลงด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
ได้ค่ะ ก็ อยากชวนแฟนๆดิสนีย์แล้วแฟนๆทุกคนนะคะ แฟนหนังแฟนทุกคนเลยค่ะ พาเพื่อนมาพาครอบครัวมามาดูโมอาน่า2กันนะคะ ในโรงภาพยนตร์วันที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอดใจรอไม่ไหวก็มีรอบเร็วกว่านั้นนะคะ 28 พฤศจิกายนนะคะ เริ่มต้นที่รอบบ่าย2นะคะ ก็มาดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ รับรองว่าสนุกแล้วก็ทุกคนจะชอบจริงๆค่ะไมร่ารักเรื่องนี้มากๆค่ะค่ะ
อัปเดตนิดนึงเห็นว่าตอนนี้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ตอนนี้แค่กลับมาพากย์โดยเฉพาะเลยค่ะ คือบินกลับมาคือแค่พากย์โมอาน่าเน้นๆเลยค่ะ แล้วก็ เสร็จงานนี้แล้วกลับค่ะ <laughs> กลับอเมริกาแล้วก็ไปทำงานต่อที่นู่นค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งมีงานไปก็เดี๋ยวเมื่อไหร่มีข่าวออกมาเดี๋ยวมาแชร์กับพี่ๆคนไทย พี่ๆน้องๆ
ยังไงใกล้ๆนี้ไหมที่แฟนๆจะได้ติดตามผลงานของไมร่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่นานนี้ค่ะอ่ะ tease ไว้ก่อน tease ไว้ก่อนเบาๆเบาๆเบาๆค่ะ
อย่างแฟนๆที่ไทยอะมีโอกาสไหมนอกจากที่แบบการพากย์อะไรอย่างเงี้ยงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่ไทยอ่ะ
ค่ะ ได้งานต่างๆในประเทศไทยตอนนี้ก็มีโมอาน่าเป็นงานชิ้นใหญ่ที่สุดแต่ว่าถ้างานอื่นก็มีไมร่ามีงานเพลงส่วนตัว แล้วก็มีหนัง Netflix ที่ออกมาแล้วปี 2021 ก็ไปดูได้ชื่อเรื่อง He's All That ไมร่าก็อยู่ในหนัง Netflix เรื่องนั้นที่อเมริกาแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ
โอเคงั้นฝากแฟนติดตามไมร่าด้วยหน่อย
ค่ะ ค่ะก็อยากฝากแฟนๆ ทุกคนนะคะ ติดตามไมร่าด้วยนะคะ สามารถหาไมร่าได้บนอินเทอร์เน็ต <laughs> นะคะ MyraMolloy นะคะ Instagram อะไรก็ตามคือไมร่าก็อยู่บนเน็ตแหละค่ะ ก็ทักมาก็ได้นะคะ คอมเมนต์มาเดี๋ยวตอบกลับค่ะเบื่อค่ะ อยู่บ้านค่ะ คนเดียว <laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ